รถใครอ่ะรถใครมาจอดนะจ๊ะ เขามาจอดที่นี่ป่ะ
อ๋อติด
ทำไมเขาจอดนานเนาะ นานผิดปกติปกติมันจอดไม่ได้ไง เขาไม่รู้อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างแพ็คสุดท้ายแล้วนะคะ อ่าดูยาวๆแล้ว พอจะไปทำที่บ้านได้ไหม ก็ Naon ก็ลองลองทำเนาะ ทำยาวๆนะ ทำให้ดูเยอะๆนะคะดูว่า พวกเรา จะพอเข้าใจ ในสิ่งที่ ที่จะทำไหมขั้นตอนนะคะอันนี้เป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะคะในสิบ สิบเก้า สิบเก้าโหลหรือสองร้อยยี่สิบแปดขวดนั่นเองนะคะตั้งตั้งตั้ง ก็วิธีการก็เหมือนเดิมเหมือนที่ทำเมื่อกี้นะคะก็คือ เราจัดเอาขวดน้ำนะที่ติดสติกเกอร์ใส่ขวดล้างขวดเรียบร้อยติดสติกเกอร์เอาน้ำใส่ ปิดฝาขวดให้แน่นให้ดังคลิกแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาใส่ ในฟิล์มแพ็คสำหรับซีลแพ็คขวดใช่ไหมคะใส่เรียบร้อยก็เรียง แถวละสี่ สี่สามสิบสองก็โหลหนึ่งพอดีใช่ไหมคะ เมื่อเรียงเรียบร้อยแล้วเราก็ จัดฐานนะเป่าฐานตามที่พี่ Naon ได้ทำไปเนาะจัดฐาน ข้างล่างก่อน ให้ยึดฐานให้อยู่ก่อนด้านซ้ายด้านขวา ทำฐานให้หมด ล็อกให้เรียบร้อยพอล็อกเรียบร้อยเราก็มาเป่า เป่าตรงตามร่องนะคะตามร่องนี้นะคะตามร่องนี้ตามร่องนี้หมุนมามาเป่าเป่าฟิกให้เรียบร้อยแล้วก็เป่าด้านบน ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็จะไม่ได้ยากเนาะแต่สำหรับคนที่ ร้อนนะเป็นคนขี้ร้อนหน่อยก็อาจจะ เป่าแล้วจะร้อนนิดนึงเพราะว่ามันจะมีความร้อนที่ออกมานะคะอ่ะอันนี้เป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะทำให้ดูเนาะ ก็ เอาไว้ให้ดูเป็นทักษะเรื่อยๆนะคะมีโอกาสก็จะอัดคลิปไว้เผื่ออย่างนี้นะคะ ด้วยความยินดีจากโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีแบ่งปันน้ำไม่ติดในชุมชนนะคะ เอาเป่าเลยนะ เป่าฐานนะเป่าฐานเลยเป่าไม่อยู่นะ เป่าฟิกเลยนะคะเป่าให้มันหดไปเลยแล้วก็เอาอย่าลืมเอามือไปทาบไว้นะเดี๋ยวพลาสติกอ่ะมันจะมันจะเอียงมาทางนี้หมดเลยนะคะ คนที่ แรกๆก็จะตกใจหน่อยนะเฮ้ยทำไมมันหดทำไมมันนั่นทำไมมันนี่นะคะแต่ว่า ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะด้วยความรู้นะคะความรู้ที่ค่อยๆแบ่งปันกันมาเนาะแล้วเราก็เอามือทาบไว้เหมือนเดิมแล้วก็เป่าฐานเหมือนเดิมนะคะ กดมันไว้ให้แน่นนะคะ แน่นเลยนะ เลย ด้านเสร็จแล้วนะด้านนี้แน่นแล้วนะคะ ก็ปิดนะ แล้วก็มาด้านตามร่องนะคะร่องขวดเนาะ เราเลยร่องขวด พาดขึ้นไปพาดลงมา ขึ้นไป ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเหลือด้านบนเป็นด้านสุดท้าย เป็นอันเสร็จ ทุกอันก็จะยุบไปแล้วก็ติดขวดไปเลยนะคะ สุดท้ายเราก็จะได้นะคะ น้ำทั้งหมดเลยนะสิบเก้าแพ็คนั่นเองนะคะด้วยความยินดีนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ